ไม่ย่าบอกเปิดเพลงในนี้
ถ้าเราบอกไม่ว่า request ให้เปลี่ยนเพลงได้นะเพราะจะเจอแต่เพลง
ทั้งหมด เกือบสามกิโล
สองร้อยกว่า
เออ
เฮ้ยมันน้อยนะหลายคน
เฮ้ย no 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 เป็นไรอ่ะ ตามมาชอบนุ่นเหรอ
I know I have good judgment. I know I have good taste. It's funny and it's ironic. I feel that way. I promise
ปีนี้ซาบีน่า
อร่อยมากค่ะ
ไหนไม่รู้หรอก
เค็มเปรี้ยว
วัน
โชว์อ่ะโอ้
มันไม่
ไม่หา เยอะแยะ
ยก
เมายังเมายัง
เมายัง
มันมันเมา
เมายัง
เอาจริงว่าเป็นกูไม่ใช่กูบอกว่าเรื่องของกูถามไปอย่างเงี้ยเมายังอ่ะไม่ตอบนะ
ถ้าเป็น
ไม่ตอบนะ ถามแบบ
แล้วให้คิดเขาอยากรู้หรือเปล่ายังไม่รู้จะบอกเขาทำไม
เขาไม่เขาจะถ่ายแก้วเบียร์ไว้ให้มึงทำไมฮัลโหลคิดอ่องอองมึงอะคิดเยอะ
สมอง
ดูสิคอมเมนต์หน่อย โอเค
เป็นคนกรุงเทพด่าคนเหนือว่าอ่องอเจ็บสัตว์อะ
แต่มึงเพิ่งบอกรหัส
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้
บอกรหัส
วันเกิดอะจำได้ไหม
จำได้
ยี่สิบเอ็ด
ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
โน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ย
ให้ใครฮะ
จำวันเกิดเพื่อนทุกคนได้อะมึงไอเพียงเป็นคนที่จำรายละเอียด
วันที่แปด
ไม่มึงอะ
แต่เราได้เปรียบมากกว่าเสียเปรียบนะ
มาตั้งนาน
หายใจดังด้วย
อุ้ยแต่จะเอานี่ไปนะ ใครจะเอาบ้าง เอาไปเลยอะไรเอาอะไรเอาไปเลยประเด็นนะ